ว้าว จุกๆเน้นๆเลย สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้พบกับปากจู Channel วันนี้ปากจูพาทานนะคะ นี่เลย พระเอกหลักของเราวันนี้
ให้ดู
คือจุ้งนะคะ จุ้ง
จุ้งแก้ว
โอ้ยนี่ค่ะ วันนี้เราจะมาทำ
กุ้ง100 ตัว
กุ้งราดนะคะ กุ้งราดน้ำยำปลาร้านะคะ แบบ
พริก100 เม็ด
พริก100 เม็ดไปเลยค่ะ กุ้ง200 ตัวไปเลยจ้า หอมยั่วยวนมากเลยอะ เอาไหมราดเลยนะ
ราดเลย
ทุกคนดู ว้าว จุกๆเน้นๆเลย หอมน่ากินมาก
เดี๋ยว ชิมก่อน
ชิมก่อนนะคะ เด็ดดวงจริงๆมะนาวเป็นกีบเลย ไม่รีรอแล้วนะคะทุกคนเริ่ม
กินกันเลย
เลยจ้ะ พริก ดูช้อนเราซะก่อน
อืม เด็ดดวง
อร่อยอ่ะ กุ้งหวานหวาน กรอบเด้งมาก
ทีละสองทีละสองจะได้คำโตๆ
มะนาวด้วยนะจ๊ะ นี่ตักเข้าไป ความเปรี้ยวของมะนาว กับน้ำปลาร้าเข้ากันเข้ากันกลมกล่อม
จิตจัด
เนี่ยวางทับ2ชั้นเลยกุ้งเยอะมากเนี่ยกินยังไงให้หมด อร่อยมากเลยค่ะทุกคน เป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยเนาะที่รักเนาะ
กุ้งมันหวานอยู่แล้วนะ
ใช่ กินน้ำก่อน เด็ดดวงมากครับผม ได้กินแล้วยังไม่ค่อยพูดค่อยจาแล้วนะคะ กัดน้ำแข็งกรุบๆเลยอะ
ได้ยินเสียง
อร่อยอ่ะ
อืม อันนี้ตัวใหญ่ตัวนั้นนี่
รักแฟนนะคะ ตัวใหญ่ให้กินเลยค่ะ จุกๆไปเลย อร่อยมาก ไม่ใช้แล้วนะช้อนอ่ะ
นี่ไงใช้ลาก อืม มันเป็นนั่น
อร่อย ไปทำตามเลยค่ะทุกคน แซ่บอีหลี เหมาะขนาดเลยเจ้าวันนี้นะ กุ้งสดๆเลยเนอะ
มะนาวแก้เลี่ยน
แกเลี่ยนค่ะ
เปรี้ยว
โอ้ยชิ ไปทำทานกันได้เลยนะทุกคน เด็ดมาก อร่อยกว่ากุ้งแช่น้ำปลาอีกอะ
เพราะมันคือ
กุ้งแช่ปลาร้านะคะ ไม่แช่ราดเลย <laughs> ราดเข้าไปเลยค่ะ ทำน้ำยำเรียบร้อย จุกๆ อันนี้แช่ละ
จุกจุก
ละมุนลิ้นมาก โอ้ยกินล่อไว้ลงมื้อดึกดีไหมเนี่ยให้ท่านผู้ชมเขาแบบ อยากกินตามเลย มือ เลยครับผม
ต้องกินน้ำตาม
น้ำตาแตกทำไมเนี่ย
เผ็ด
โอ้ยน้ำตาแตกเลย
ซดน้ำดูกัน
รับรอง ความแซ่บ
รู้สึกเผ็ด
ยั่วๆเลยจ้า รสมาก ยืนหนึ่งเวอร์อะ
อืม
แค่กุ้งก็หวานแล้วอ่ะ
ขอพริกลา
อร่อย ดูดิตัวเนี้ยโคตรใหญ่เลย ต้องมีแบบผักกับด้วยเนาะเลิศมากเลย กินน้ำเรื่อยๆเลยนะเราอะ กุ้งสดๆนะคะน้ำปลาร้านัวๆ
A few moments later.
ลาใกล้ความจริงแล้ว
ดูสิใช้หมดแล้วอะ
ขนลุกหมด
ขนลุกในความอร่อยนะคะ แซ่บไปอีก น้ำปลาร้านัวๆ
อืม ต้องใส่พริกเยอะๆ
ลำใบลำบด เหมาะแต่ เป็นไงมะนาว
มะนาวแค่เลี่ยน
ค่ะ หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน มื้อนี้อิ่มท้องเลย โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ถ้าอยากให้เรากินอะไรอีกบอกมาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ปากจู๋ชวนกินไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย